เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยบรรยากาศดีร่มรื่น ตัวบ้านพร้อมอยู่เลย บนพื้นที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางวา เพิ่งสร้างได้ สาม ปีกว่าเท่านั้นเองนะครับ สภาพใหม่ บรรยากาศร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะ ต้นไม้ใหญ่นะครับ มีทั้งไม้ป่าและผลไม้ บรรยากาศครับ มีระเบียงนั่งรับลมชมวิวด้วย ภายในยังสวยสะอาด มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องทำงาน มีห้องแมวด้วยนะครับ ห้องเลี้ยงแมว ห้องเลี้ยงสัตว์ครับ มีชั้นลอย แล้วก็มีโรงจอดรถ แล้วก็มีบ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลังครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งห้องแล้วกันนะครับ ซื้อไปอยู่ได้เลยครับ พร้อมอยู่ สนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย พิกัดอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ราคาเปิดมาที่ สองล้านแปดแสนบาทครับ พร้อมโอน พื้นที่เยอะครับ ราคานี้ก็คุ้มๆครับ สมุทรสาคร สองร้อยสี่สิบ ตารางวา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ